I took my time, I never touched. When we danced, you teased me all night. Sugar rush. Just keep.
เครื่องใช้สำนักงาน หมายถึง เครื่องมือเครื่องใช้ที่ช่วยในการปฏิบัติงานของพนักงานในสำนักงาน เพื่อให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว และเป็นระเบียบถูกต้องชัดเจนค่ะ เครื่องใช้สำนักงานส่วนใหญ่จะเป็นกลไกอิเล็กทรอนิกส์ หรืออาจจะเป็นเครื่องใช้งานอัตโนมัติ เครื่องใช้สำนักงานในปัจจุบันได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
เครื่องพิมพ์นะคะ เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงที่จะผลิตข้อความออกมานะคะ หรือกราฟิกของเอกสารที่เก็บไว้ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะนำออกมาในในการสื่อทางกายภาพนะคะ เช่น กระดาษหรือแผ่นใสค่ะ เครื่องพิมพ์ส่วนมากเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะคะ และเชื่อมต่อโดยสายเคเบิลนะคะ เครื่องพิมพ์หรือในเครื่องพิมพ์นะคะ รุ่นใหม่นะคะ จะเป็นสายของ ยู เอส บี ค่ะ บางชนิดเรียกว่า เครื่องเครื่องต่อแบบไร้สายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ประโยชน์ของเครื่องปริ้นกันนะครับหนึ่งนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายครับสองเพื่อเอ่อ เพื่อความสะดวกในการจัดทำเอกสารนะครับ มาดูการดูแลรักษาเครื่องปริ้นนะครับหนึ่งนะครับการดูแลรักษาเครื่องปริ้นควรวางเครื่องปริ้นให้ไกลจากฝุ่นไม่ให้เกิดความชื้นนะครับสองควรใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆเช็ดบริเวณเครื่องปริ้นในการทำความสะอาดภายนอกนะครับ ส่วนการทำความสะอาดภายใน เราควรใช้ นำตลับหมึกออกมาก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดภายในนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สี่นะครับ ป้องกันการกระดาษติดนะครับ ควรคลี่กระดาษเข้าก่อนนะครับ ห้านะครับ ควรปิดเครื่องหลังจาก การเอ่อการใช้เครื่องปริ้นเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับการสั่งปริ้นนะครับ ก็อันดับแรกก็คือเข้าที่ไฟล์นะครับโปรแกรมไฟล์ แล้วก็คลิกเมนูเลือกที่ปริ้นนะครับ ที่เข้าไป หรือว่าจะทางลัดนะครับ กด Ctrl P ก็จะเกิด Dialog Print ขึ้นมานะครับ ให้เลือกชื่อของ เครื่องปริ้นในช่อง Name นะครับผม เลือกคุณสมบัติให้ดี ก่อนที่เราจะปริ้นนะครับ แล้วกดตกลง
ค่ะและข้อดีข้อเสียของเครื่องปริ้นนะคะ เครื่องปริ้นแบบหัวเข็มนะคะ ข้อดีคือประหยัดผ้าหมึกและผ้าหมึกมีราคาถูกค่ะ มีความแข็งแรงทนทานในการใช้งานสูงค่ะ ข้อเสีย พิมพ์ได้ช้าค่ะ และมีเสียงดังนะคะ มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากค่ะ เครื่องปริ้นแบบ inkjet นะคะ ข้อดีคือ ตัวเครื่องราคาถูกลงมากค่ะ มีความละเอียดในการ พิมพ์สูงค่ะ ข้อเสียนะคะ หมึกพิมพ์มีราคาแพงค่ะ เครื่องพิมพ์เลเซอร์นะคะ ข้อดี มีหัวพิมพ์ขนาดใหญ่ค่ะ ขนาดพิมพ์จะมีเสียงเงียบมากนะคะ และข้อเสียค่ะ ไม่สามารถพิมพ์ภาพสีได้หากพิมพ์ จะมีราคาสูงมากค่ะ ขอบคุณค่ะ